ผู้จัดการยอมรับแป้ง อรจิรา คือดาราปอปาทำอาหารกระเด็นเลอะเสื้อชี้ขอโทษสองครั้งแล้วจากกรณีผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งโพสต์คลิปแฉดาราปอปาชื่อจริงออ่างได้ทำอาหารกระเด็นเลอะเสื้อผ้าของเธอขณะเข้าไปรับประทานบุฟเฟ่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งระดับมิชลินสตาร์แม้ฝ่ายดาราสาวจะพูดขอโทษว่า sorry แต่เธอก็ยังรู้สึกไม่พอใจและยังถูกดาราคนดังกล่าวต่อว่าอีกว่า no manner หรือไม่มีมารยาทจนทำให้มีปากเสียงกันทำให้ชาวเน็ตต่างสงสัยดาราปอปาคนดังกล่าวคือใครจนทำให้ชาวเน็ตเดาอักษรย่อกันไปต่างๆนานาโดยหนึ่งในนั้นที่ถูกโยงก็คือดาราสาวแป้ง อรจิราล่าสุดด้านผู้จัดการของแป้ง อรจิราได้ยอมรับว่าดาราปอปาก็คือแป้ง อรจิราโดยแป้งได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นและทราบจากแป้งว่าหลังเกิดเรื่องได้ขอโทษไปสองครั้งแล้วไม่คิดว่าจะมีการอัดคลิประบายใน TikTok อีกขณะนี้แป้งยุ่งอยู่เรื่องคดีโกงที่ดินสามล้านจึงขอเวลาอีกสองวันแล้วจะออกมาชี้แจงเรื่องดังกล่าวให้ทราบซึ่งอย่างไรก็ตามหลังจากที่คลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปได้มีชาวเน็ตเข้าไปแสดงความคิดเห็นใน ไอ จี ของสาวแป้งเป็นจำนวนมากหลายคนบอกว่าทุกการกระทำมีเหตุผลเสมอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าถ้าไปทำเขาแล้วเขาจะโกรธก็ไม่ผิดนะและส่วนใหญ่บอกว่าจะรอฟังคำชี้แจงจากแป้งขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ